สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีตัดแผ่นเมทัลชีทนะครับแบบง่ายๆนะครับ ด้วยกรรไกรตัดแผ่นเมทัลชีทนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะตัดนะครับเราก็ mark เส้นนะครับ ตำแหน่งนะครับที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า แผ่นเมทัลชีทที่เราตัดนะครับจะคมมากนะครับถ้าโดนนิดนึง อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันเลย นี่นะครับก็ให้เราตัดมานะครับแล้ว ใช้เท้านะครับเหยียบแผ่นด้านนี้ไว้นะครับแล้วก็อีกมือนะครับจับแผ่นด้านนี้ แล้วค่อยกรรไกรตัดนะครับแล้วก็ยกแผ่น ตามมาเรื่อยๆนะครับแบบนี้ นี่นะครับก็เป็นวิธีการตัดแผ่นเมทัลชีทแบบง่ายๆนะครับ ตรงนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับนำคลิปง่ายๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ